สิบ ประโยคประจำวันที่เราจะมาฝึกกันวันนี้เป็นประโยคที่ขึ้นต้นด้วย Je préfère Je préfère ประโยคนี้เนี่ยมันมาจากกริยา préférer ที่แปลว่าชอบมากกว่า มันเอาไว้ใช้เวลาที่เราอยากสื่อว่าฉันชอบทำอันนี้มากกว่า หรือว่าฉันชอบสิ่งนี้มากกว่า เราอยากให้ทุกคนเนี่ยนึกถึงสถานการณ์ที่มีคนมาถามเราว่า เฮ้ย ระหว่างว่ายน้ำกับวิ่งอ่ะ แกชอบทำอะไรมากกว่ากันวะ แล้วเราชอบว่ายน้ำมากกว่า เราก็เลยตอบไปว่า Je préfère nager que courir มันจะให้ความหมายแบบฉันชอบว่ายน้ำมากกว่าวิ่ง หรือเราจะตอบแบบสั้นๆว่า Je préfère nager ก็ได้ แบบฉันชอบว่ายน้ำมากกว่า ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาฝึกการตอบว่าชอบมากกว่าแบบสั้นๆ แบบที่ไม่มีการเทียบกัน ส่วนโครงสร้างประโยคเนี่ยก็ตามนี้เลย Je préfère แล้วก็ตามด้วย verbe à l'infinitif หรือว่ากริยาที่ไม่ผัน ซึ่งในที่นี้เนี่ยก็คือกิจกรรมที่เราอยากสื่อว่าเราชอบทำมากกว่า หรือว่าจะตามด้วยคำนามก็ได้เนาะ ซึ่งในที่นี้เนี่ยมันก็คือสิ่งที่เราชอบมากกว่า มาดูกันว่ามีประโยคอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มกันเลย C'est parti ฉันชอบเดินมากกว่า Je préfère marcher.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  ฉันชอบเที่ยวด้วยรถไฟมากกว่า Je préfère voyager en train. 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 ฉันชอบอยู่บ้านมากกว่า Je préfère rester à la maison. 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 ฉันชอบชามากกว่า Je préfère le thé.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  ฉันชอบชายหาดมากกว่า Je préfère la plage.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  ฉันชอบกาแฟใส่นมมากกว่า Je préfère le café au lait. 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 ฉันชอบพวกหนังแอคชั่นมากกว่า Je préfère les films d'action. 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 ฉันชอบปั่นจักรยานมากกว่า Je préfère faire du vélo. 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 ฉันชอบว่ายน้ำมากกว่า Je préfère nager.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  ฉันชอบฤดูใบไม้ผลิมากกว่า Je préfère le printemps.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  เป็นยังไงกันบ้างคะ ตอบได้กี่อันช่วยบอกกันมาหน่อยใต้คอมเมนต์เนาะ ถ้าใครชอบคลิปฝึกภาษาแบบนี้เนี่ยก็ฝากกดติดตามช่อง กดไลค์กดแชร์วิดีโอ แล้วก็ฝากคอมเมนต์คำว่า Maxi ใต้คลิปด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า À la prochaine.